ผู้ชายเดินเข้ามาพร้อมกับงูเลี้ยงของเขา และหญิงสาวตกใจเมื่อรู้ว่า เขาคือคนลึกลับที่ทำให้เธอท้องในความฝัน ที่จริงแล้วทุกคืน ผู้ชายใช้ศาสตร์เวทมนต์เพื่อเข้าสู่ความฝันของเธอทำทุกอย่างตามใจชอบในนั้น เขาคือคุณชายของตระกูลเมี่ยว ซึ่งเมื่อยังเป็นเด็กมักถูกกลั่นแกล้งเพราะนิสัยขี้อาย ทุกครั้งที่โดนกลั่นแกล้งหญิงสาวจะลุกขึ้นปกป้องเขา และตั้งแต่นั้นภาพของเธอก็ฝังลึกในใจเขา แต่แม่ของหญิงสาวตัดสินใจพาเธอออกไป และเด็กชายมอบระฆังที่เขาชอบให้เธอ สัญญาว่าจะตามหาเธอเมื่อเขาโตขึ้น 20 ปีต่อมาหญิงสาวลืมเด็กชายไปแล้ว แต่ผู้ชายที่โตแล้วก็หามาเจอเธอ เพื่อจะได้เข้ามาในครอบครัวของหญิงสาว ผู้ชายจ้างผู้หญิงอายุมากคนหนึ่งให้แกล้งเป็นแม่ของเขา เสนอเงินเดือนให้1 ล้านหยวนเพื่อแต่งงานกับพ่อของหญิงสาวภายใน3 เดือน ด้วยวิธีนี้ผู้ชายก็เข้ามาในบ้านของหญิงสาว กลายเป็นพี่ชายต่างแม่ของเธอ เขาจงใจทำตะเกียบหล่นและในขณะที่ก้มลงเก็บ เขาก็แอบแตะขาของหญิงสาว คืนนั้นหลังจากที่หญิงสาวหลับ เด็กชายใช้เวทมนต์เข้าสู่ความฝันของเธอ หญิงสาวคิดว่าแค่ความฝันในฤดูใบไม้ผลิ ไม่สนใจลักษณะของผู้ชายจำได้แค่รอยสักแปลกๆที่คอของเขา เมื่อเธอตื่นขึ้นมาหญิงสาวคิดว่าแค่ความฝันในฤดูใบไม้ผลิ ไม่รู้เลยว่าคืนแรกของเธอถูกชายคนนั้นยึดไปแล้ว เด็กชายเชื่อว่าหลังจากใช้เวลากับเธอมากขนาดนี้ หญิงสาวจะต้องตกหลุมรักเขา แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาในบ้าน และหญิงสาวมีแฟนที่คบกันมานาน3 ปี ดวงตาของเด็กชายเต็มไปด้วยความโกรธทันที